สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Elysium Connect นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานของตัวเว็บไซต์ Elysium Connect นะครับ Elysium Connect นะครับ เปรียบเสมือนตัว Signal บน TradingView นะครับ ส่งสัญญาณซื้อขายนะครับ ผ่านแพลตฟอร์ม TradingView โดยการที่เราเนี่ยนะครับนำ Logic Master Code ต่างๆนะครับ มาถอด Logic โดยการที่เราเนี่ยนะครับถอด Logic มาแล้ว แล้วเราใช้ AI ในการ test หาค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ให้ได้ค่าที่ดีที่สุดแต่ละ time frame แต่ละสินทรัพย์นะครับ โดยการที่ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะซื้อสินทรัพย์นี้ไม่ว่าจะเป็นทองคำน้ำมัน หรือว่า TFEX นะครับ คุณไม่รู้ว่าจะซื้อจุดไหนขายจุดไหนนะครับ ลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เข้าไปในเมนูที่เป็นตัวเว็บไซต์นะครับ elysiumconnect.com นะครับ ไปที่เมนูที่เป็นตัว Free Trial นะครับ กดสมัคร Free Trial ได้เลย กด Register Now นะครับ ในตัว Free Trial นะครับ คุณสามารถทดลองใช้ได้ 30 วันนะครับ ข้อมูลที่ต้องกรอกนะครับ มีไม่เยอะเลยนะครับ เป็นอีเมล address นะครับ ที่คุณใช้อยู่ประจำนะครับ Password เบอร์โทร ชื่อนามสกุล Invite ก็ในกรณีที่มีผู้แนะนำคุณมานะครับ หรือว่าคุณรู้จักเราจากช่องทางไหน คุณก็สามารถกรอกข้อมูลนี้ได้นะครับ Username ของตัว TradingView นะครับ บางคนที่มี username อยู่แล้ว คุณก็สามารถกรอกได้เลย หรือใครที่ลืมนะครับ ไม่รู้ว่า username ของตัวเองอยู่ที่ไหนนะครับ ไปที่หน้า TradingView นะครับ มุมบนขวามือนะครับ ชื่อ TradingView คืออยู่ตรงนี้นะครับ คุณก็นำชื่อตรงนี้นะครับ มากรอกได้นะครับ แต่ใครที่ยังไม่มีก็สามารถสมัครใช้งานได้นะครับ ตัว TradingView ไม่ยากนะครับ แต่ถ้ายังไม่มีกด continue ไปก่อนได้เลย เดี๋ยวมากรอกได้ทีหลังนะครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตล็อกอิน ผมกรอกข้อมูลไปแล้วนะครับ ใครที่เคยกรอกข้อมูลไปแล้วเนี่ยนะครับ อีเมลไหนที่เคยใช้งานไปแล้ว จะไม่สามารถใช้งานได้อีกในตัว Free Trial นะครับ เมื่อล็อกอินมาแล้วนะครับ เมื่อล็อกอินมาแล้วนะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับ ปกติเนี่ยถ้าล็อกอินเนี่ยนะครับ กดตรงนี้นะ ไปที่โปรไฟล์นะครับ ก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมีตัว Event Alert New นะครับ Setting Profile นะครับ ในกรณีที่คุณนะครับจำชื่อ TradingView ด้วยแล้ว หรือว่าไปสมัคร TradingView มาแล้วนะครับ คุณก็สามารถมาอัปเดตชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับ คุณสามารถไปอัปเดตชื่อตัว TradingView ได้เลยนี่ครับ ในช่องนี้นะ อันนี้คือฝั่งนี้คือเป็นผู้ช่วยส่วนตัวนะครับ ถ้าใครที่ติดปัญหาก็สามารถโทรติดต่อสอบถามผู้ช่วยส่วนตัวคุณได้เลย คู่มือการใช้งานมีอยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป นะครับ ก็ จะเป็นหน้า เว็บ นะครับ คุณก็สามารถไปดูได้นะครับ วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ แต่วันนี้คลิปเป็นแบบวิดีโอให้ดูนะครับอีเวนต์นะครับในกรณีที่คุณเป็น free trial นะครับ คุณสามารถได้สิทธิ์มาเวิร์กช็อปนะครับที่เดอะสตรีทรัชดาได้นะครับ คุณสามารถ book ได้เลย หรือคุณสามารถเรียนผ่านออนไลน์ได้เลยนะครับ ก็สามารถ book ได้นะครับ โอเค วิธีการใช้งานนะครับ ผมก็จะไปหน้าตัวสแกนเนอร์นะครับ ตัวสแกนเนอร์นะครับ คุณเนี่ยนะครับสามารถเลือก logic นะครับที่คุณใช้ต้องการใช้งานเลือก symbol ได้เลย แต่ขออธิบายอย่างนี้นะครับว่าข้อมูลนะครับที่ทำไมของเราเนี่ยแตกต่างจากข้อมูล Data อื่นก็คือข้อมูลที่ มันขึ้นมานะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกที่เป็นตัวค่าพารามิเตอร์นะครับ setup ต่างๆ Time Frame นะครับจำนวนเงินทุนที่ลงทุนนะครับ ตัว stat ต่างๆนะครับว่า test มาแล้วกี่เดือนนะครับ มีข้อมูล back test มี forward test up to date นะครับ back test เนี่ยก็คือข้อมูลที่เราเนี่ยนะครับได้ค่าพารามิเตอร์ต่างๆมาเนี่ยนะครับ เราใช้ในการ back test นะครับ ช่วงนี้ 3 ปีนะครับ forward test ก็คือได้ลองใช้แล้วนะครับในปี 2023 และ up to date ก็คือในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปัจจุบันเป็นยังไงนะครับ โดยที่จะมีค่าเนี่ยนะครับ ที่เราเนี่ยนะครับ ทดลองมานะครับในช่วงไหนนะครับ profit net profit ก็คือกำไรสะสม ตัว TCT ก็คือ total cost trade คุณสงสัยนะครับ บางทีจำไม่ได้เนี่ยคุณเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยมันจะขึ้น คำแปลและคำอธิบายให้คุณเลยนะครับ profitable นะครับ อัตราการชนะนะครับ maximum drawdown ก็คือโอกาสที่ติดลบเนี่ยขาดทุนนะครับ มากสุดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ RR ก็คือตัวกำไรนะครับ เวลากำไรเนี่ยกำไรค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยกำไรกี่เท่า นะครับ กี่เท่า โอเค เหมือนกันนะข้อมูล back test forward test แต่ในตัว up to date ครับ จะมีเพิ่มเข้ามาก็คือตัว percent change percent change ก็คือในเดือนที่ผ่านมานะครับ กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ มันจะขึ้นตรงนี้เลยนะครับ ขึ้นอย่างนี้เลย เวลาคุณสามารถเลือกได้คุณเห็นไหมมันจะมีลูกศรอยู่ คุณสามารถติ๊กได้นะครับ ว่าคุณต้องการดู percent change ตัวไหนที่ขาดทุนสูงสุดในเดือนนั้นนะครับ ตัวไหนที่กำไรสูงสุดนะครับในเดือนนั้นก็สามารถเลือกได้ หรือคุณจะดูกำไรสะสม คุณก็ติ๊กตรงนี้ได้เลยนะครับโอเค คราวนี้เวลาคุณได้เครื่องมือมาแล้วนะครับ เมื่อคุณกรอก Trading View มาแล้วเนี่ยทีมงานนะครับก็จะเพิ่มเครื่องมือ Indicator ตัวนี้ไปใน User ของตัว Trading View นะครับ สมมติว่าคุณจะใช้ค่า Setup อันแรกนะครับ คุณก็สามารถไปดูข้อมูล ได้เปรียบเทียบได้นะครับ โดยการที่คุณติ๊กดาวแล้วก็ไปในเมนูที่เป็นตัว Favorite นะครับ ก็สามารถเปรียบเทียบได้ว่าแต่ละ setup เป็นยังไง อันนี้เดี๋ยวมีอธิบายเพิ่มเติม ให้นะครับ แต่อันนี้คือผมจะอธิบายว่าเวลาผมจะใช้งานเนี่ยนะครับ คุณก็ไปเลือก logic ก่อนนะครับ ว่าคุณจะใช้ logic ไหน นะครับ ซึ่งในแต่ละ logic มีจุดดีจุดด้อยแตกต่างกันไป อันนี้คุณสามารถไปศึกษาเพิ่มได้จากคลิปต่อๆไปนะครับ คุณจะเทรดในตลาดไหน คุณก็สามารถเลือกได้ตลาด TFEX ตลาด CFD CFD มีอะไรบ้างนะครับ ก็มันจะอยู่ในเมนูของตัว Symbol นะครับ ก็คือจะมีตัว S50 โทษทีครับ จะมีตัว US 5 US 500 US 100 นะครับ แล้วก็มีทองคำ นะครับสำหรับตัว Logic RX นะ แต่ถ้าคุณจะเทรด TFEX นะครับ ไม่ต้องไปเลือกซีรีส์นะ เลือกเป็น S50 นะครับ Time Frame ถ้าไม่แน่ใจว่าจะใช้ Time Frame ไหนก็เลือก Select All ไปก่อนนะครับ ส่วนจำนวนเงินทุนมัน fix ไว้อยู่แล้วว่าถ้าคุณจะใช้ 1 คอน นะครับ ต้องวางเงินคือ 20,000 บาทนะครับ จากข้อมูลตรงนี้นะครับ มันบอกไว้แล้วนะว่า ถ้า คุณจะใช้ข้อมูลใน Data เนี่ยนะครับ มันต้องใช้วางเงิน 1 คอนเนี่ยนะครับ ในสินทรัพย์อะไรบ้างนะครับ จะใช้ 10 คอนในตัวไหนนะครับ ก็สามารถดูข้อมูลตรงนี้ได้ มีข้อมูลแจ้งนะครับ สมมุติว่าในคุณจะใช้ตัว Setup แรกอันนี้ คุณก็ใช้ค่าพารามิเตอร์เนี่ยนะครับ ไปเซตในตัว เครื่องมือนะครับ เดี๋ยวผมจะพาย้ายไปตัวใน Trading View นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมขออนุญาตถ่ายรูปไว้นะครับ จะได้ไม่ต้องกลับ สลับหน้าไปสลับหน้ามานะครับ สมมุติว่าผมจะใช้ตัว ค่าตัวนี้นะครับ ผมเข้าไปที่ Trading View นะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าใครใช้ที่ Trading View ในการวิเคราะห์กราฟอยู่แล้วนะครับ ก็ จะเห็นหน้าตาแบบ ใช้ indicator หลายตัวนะครับ คุณกด continue สวัสดีครับคนกดเปิดหน้าใหม่ได้เลย นะครับ กดหน้าใหม่ได้เลยนะครับ New tab ได้เลยนะครับ create layout นะครับ คุณก็จะได้หน้ากราฟเปล่าๆมานะครับ ถ้าในหน้ากราฟเปล่าๆเนี่ยยังมี indicator อยู่หรือยังมี setup อื่นที่คุณ setup ไว้ค้างไว้นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้คุณเคลียร์หน้าจอก่อน นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่ ใช้แพ็กเกจฟรีอยู่นะครับ ก็สามารถใช้เครื่องมือตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครที่อยากจะลองใช้พอใช้ไปแล้วนะครับ ช่วง Black Friday ก็จะมีโปรโมชั่น พิเศษอยู่นะครับ สามารถติดตามได้ โอเคพอถึงแล้วนะครับ คุณสามารถกดนี่นะครับถังขยะตรงนี้นะ เคลียร์ทุกตัวเลย เครื่องมือทุกตัวออกให้เป็นเหลือแต่หน้ากราฟแบบนี้นะครับ เมื่อกี้เราดูไว้ก็คือตัว S50 นะครับ นี่เลือกที่เป็น Set 50 Index Future นะครับ กดเข้าไปไม่ต้องไปเลือกเป็น ซีรีส์นะครับ ถ้าเราจะใช้เครื่องมือตัวนี้ต้องเลือก S50 นะครับ ไปเลือก time frame ที่คุณใช้อยู่นะครับ ในหน้าเว็บมันจะบอกว่า time frame ที่คุณเลือกมาคือ time frame อะไรก็คือ time frame 15 นาที นะครับ โอเค ถ้าคุณแจ้งชื่อ Trading View ไปแล้วนะครับ ทีมงานก็จะเพิ่ม Indicator ให้คุณเข้ามาอยู่ในเมนูที่เป็น Invite Only Script นะครับ ถ้าคุณใช้ RX นะ คุณได้เครื่องมือตัว RX เนี่ยนะครับ เขาก็จะเพิ่มเข้ามาที่เป็น RX Elysium Connect นะ คุณกดเข้าไปปุ๊บ หน้าตาก็จะเป็นตัว Signal แบบนี้ ขึ้นมาเลย นะครับ เป็นแบบนี้ให้คุณมาเลยนี่เห็นไหม คุณจะเห็นว่าสมมติ long เนี่ยนะครับ ให้คุณเปิดสถานะที่เป็น long นะครับ แล้วก็ exit ก็คือให้ออกนะครับ short ก็คือให้เปิดสถานะที่เป็นฝั่ง short นะครับ ถ้าเป็น exit ตรงนี้ก็คือให้คุณออกนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เป็นหน้ากราฟที่ยังไม่ได้เซตนะ วิธีการเซตก็คือไปที่เมนูที่เป็น setting นะครับ คุณก็จะเห็นค่า ขึ้นมาที่เป็นตารางแบบนี้ให้คุณนะครับนำข้อมูลนี่ค่าตรงนี้นะครับเนี่ยค่าตรงนี้ มากรอกในช่องแต่ละช่องให้ครบนะครับ โดยที่ตอนนี้คือ time frame 15 นาทีใช้เงินประมาณ 20,000 นะครับ ผมก็ไป เซตค่าตามที่ขึ้นมา ซึ่งค่าตรงนี้นะครับเราใช้ ใน AI ในการ Optimize หาค่า Setup มาแล้วนะครับ คุณจะปรับแต่ง ของคุณเองก็ได้นะครับ วันที่ครับ คุณก็ถ้าอยากจะรู้ว่าไอ้ข้อมูลตรงนี้เครื่องมือตัวนี้ ถ้าเราใช้ตั้งแต่ต้นปีมาจะกำไรเท่าไหร่ ซึ่ง คุณจะกำหนดเป็นปีแค่ปี 2024 หรือ 25 ก็ได้นะครับ ให้มันหมดสิ้นปี คุณได้ตรงนี้มาแล้วนะครับ ไปปรับตัวจำนวนเงินทุนนะครับ ถ้าคุณวาง 1 con เนี่ย order size 1 con เนี่ยนะครับ ต้องวางเงินซื้อ 20,000 สมมติว่าถ้าคุณจะใช้ 5 con แสดงว่าตรงเนี้ยนะครับ คุณก็ต้องวางเงิน ในระบบนะ 100,000 นะครับ พอเสร็จแล้วกดโอเคครับ เครื่องมือก็จะขึ้น มาแบบ นี้ ให้ คุณเลย ขึ้นมา แบบนี้คุณเลย ก็คือสมมุติว่า ตำแหน่งนี้นี่ ถ้าขึ้นมาให้ long 5 ก็คือหมายความว่าให้คุณเปิดสถานะ 5 con นะครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้ที่เป็น short 10 ก็คือ ให้คุณนะครับเปิดสถานะที่เป็น short 10 ก็คืออีก 5 สถานะเนี่ยมันจะไปปิด 5 con เนี่ยมันจะไปปิดฝั่ง short ไอ้ฝั่ง long และก็จะเหลือ short ที่เป็น 5 con ติดมานะครับ นี่ คุณก็จะเห็น ประมาณนี้ นะครับ แต่ถ้ามัน ให้ exit ก็คือ ให้เราปิดทุกสถานะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เราเนี่ยนะครับ อยากรู้ว่าเครื่องมือตัวนี้นะครับ ถ้าเราใช้ตั้งแต่ต้นปี เพราะว่าตอนนี้เราเซตไว้แล้ว เราเซตไว้แล้วว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงปี 2025 เนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้เครื่องมือตัวนี้ ปัจจุบันนี้นะ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงณตอนนี้นะครับ มาจะกำไรอยู่ประมาณ 27% เทรดมาแล้วประมาณทั้งหมด 140 ไม้ อัตราการชนะอยู่ที่ประมาณ 28% นะครับ Maximum Drawdown นะครับ ขาดทุนสูงสุดที่เคยผ่านขาดทุนมาคืออยู่ประมาณ 32% ของพอร์ตนะครับ คุณก็สามารถดูได้อีกเมนูหนึ่งก็คือตัว Performance Summary นะครับ Performance Summary นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ในตัวกำไรสะสมทั้งหมดเนี่ยที่ เราเห็นเนี่ย 27% เนี่ยเป็น กำไรฝั่งไหน กี่เปอร์เซ็นต์ ในฝั่ง long กี่เปอร์เซ็นต์ และฝั่ง short กี่เปอร์เซ็นต์ แสดงว่าถ้าคุณเห็นแบบเนี้ยแสดงว่าใน setup ที่คุณใช้เนี่ยนะครับ มันอาจจะสามารถทำกำไรในฝั่ง long มากกว่ากัน แสดงว่าตัว setup นี้ เก่งในฝั่งที่กำไรทำกำไรในฝั่งขาขึ้นมากกว่ากันนะครับ อันนี้คือในตัว summary นะครับ แล้วก็คุณสามารถไปดู list of trade ได้ว่าตั้งแต่มันทำกำไรมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ต้องบอกก่อนว่าในช่วงที่ผมทำคลิปเนี่ยเป็นช่วงที่ตลาดผันผวนเยอะนะครับ ฉะนั้นมันอาจจะเป็น loss นะครับค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก่อนนั้นเนี่ยมันกำไรมาอยู่นะเนี่ยมันมีกำไรมาอยู่นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่า แต่ละ logic จะมีอะไรแตกต่างกันไป ฉะนั้นคุณสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้เลยสำหรับการใช้งานนะครับ ในกรณีที่สมมติว่าคุณ setup ดีแล้วคุณก็สามารถ action ตามคำสั่งได้เลย แต่ถ้าคุณไม่อยากเฝ้าหน้าจอ เรามีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่แนะนำก็คือตัว GoTrade นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถ ดูช่องทางติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลย หรือว่าใครมีข้อมูลสงสัยอยากจะถามก็สอบถามพิมพ์คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเค อันนี้คือวิธีการในการใช้งาน Free Trial เบื้องต้นนะครับ ใครที่อยากจะได้ตัว logic ที่ดีกว่านี้ หรืออยากจะหาค่า Setup มากกว่านี้นะครับ อยากได้ค่า Setup Parameter มากกว่านี้ตัวเต็มๆนะครับ คุณสามารถสมัครแพ็กเกจได้นะครับ มันจะมีค่าให้เราดูเยอะเลยนะครับ ถ้าคุณอยากเทรดทองคำในทองคำก็มีนะครับเลือกเป็นตัวโกเนี่ยนะครับ อยากได้วางเงินเท่าไหร่เนี่ยก็จะมีนะครับ ตัวกำไรเยอะๆก็มีนะครับ ตัวกำไรสะสมเยอะๆก็มี คุณก็สามารถไปเลือกได้นะครับ โอเคนะ ใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ในคลิปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็จบแล้วนะครับในการใช้งานเบื้องต้นของตัว Free Trial ถ้าใครอยากจะศึกษาเพิ่มเติม ติดตามช่องนี้ไว้นะครับ เราจะมีคำ อธิบายแล้วก็สอนวิธีการใช้งานอยู่เรื่อยๆนะครับ อัปเดตอยู่เรื่อยๆ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ